สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง GTR นะครับทุกคนวันนี้เราก็ได้มาอยู่กับเกม Arena อีกแล้วนะครับแหมเราก็ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเลยนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ติดธุระค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาตัดคลิปให้ทุกคนได้ดู วันนี้เราก็ได้มาอยู่กับน้องใบตองอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคนอยู่กันที่ด่านทีวีช่วงนี้ผมก็กำลังฝึกประสบการณ์เพิ่มเติมอยู่นะครับทุกคนก็เลยมาเรียนรู้กับไอ้น้องใบตองมัน ใครที่สนใจอยากหาคนฟาร์มนะครับทุกคนคือไอ้ใบตองเนี่ยมันก็รับฟาร์มด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทำ TikTok ด้วยถ้าใครสนใจก็ลองไปดูที่ช่องใบตองได้นะครับเนี่ยทุกคนเราพิมพ์ชื่อนี้ไปก็เจอเลยนะครับทุกคนหรือถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างตรงใต้คลิปให้นะครับทุกคนบอกเลยนะครับทุกคนว่าคนเนี้ยรับฟาร์มโหดมากทุกคนถ้าใครสนใจก็ลองไปดูคลิปเขาก่อนได้นะโอเคทุกคนไปเราไปลุยกันดีกว่า โคตรเซียนเลยไม่ได้เล่นมานาน
เป็นไงบ้างพี่ เป็นไงบ้างพี่
ก็กลับมาอยู่แล้วอยู่กรุงเทพแล้ว
พี่เดียนี่เป็นน้องแท้ๆเลยเหรอ พี่เดียนี่เป็นน้องแท้ๆเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้เขาอยู่ไหนนะ เขาอยู่ไหนนะ
มันก็พักอยู่ห้องมัน
กรุงเทพเหรอ กรุงเทพเหรอ
ผมบอกได้เลยว่าด่านทีวีเป็นด่านที่รวยมากเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดเราเอาชีวิตรอดออกไปได้นะครับทุกคนแต่ทีนี้เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรอดออกไปได้หรือเปล่านะ
บอสวะ
เฮ้ยพี่เจอคนอ่ะ
ไหน ไหน ตอนนั้น
ข้างหน้า
ไหวเปล่า ไม่ได้กระสุนอะไรอ่ะ
ชัวร์มีคนนะเนี่ยใบตองเปิดประตูเปิด
ไม่ได้กระสุนอะไรอ่ะ
ชัวร์มีคนนะเนี่ยใบตองเปิด
เซฟฟี่เหรอ
อ๋อบอท ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
เจอปะ พี่ต้า เจอปะ อ๋อวิ่งหนีพี่ต้าใหญ่เลยพี่ต้าโดนระวัง
ครับระวัง
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้มันไฟฉาย
ออกอากาศตาย
เออเซ็ตใหญ่ N9 ป่ะวะเอาจีน
ผมอ้อมหลังให้ผมอ้อมหลังให้ไม่ต้องดันสุดนะ
เก็บสองเก็บสองแล้ว
โอ้ติ๋ม
มี
อวกาศติ๋
ตัวนึง
อย่าดันสุดอย่าดันสุด
มเออสวย
เออสวย
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วหมดแล้ว
หมดตี้หมดตี้ เห็นไหมครับทุกคนแค่เริ่มเกมมาเนี่ยชีวิตเราก็เกือบจะเอาไม่รอดแล้วนะครับทุกคน เอ้าไอ้แม็กร่วงเหรอ
ช่วงดีพี่
ใช่
ดาวด้วยไม่ใช่เจาะแรง ไปใช้ใช่เจาะแรง ทำไม
โอ้ทุกคนตอนนี้กระเป๋าผมนี่โคตรแน่นเลยนะครับ
เบอร์หนึ่งเอาคัตตันไป
ได้มาแล้วก็ไม่รอช้านะครับทุกคนแล้วก็ออกสิครับรออะไร เอ๊ะ
เอาอะไร เอาอะไร
ออก 8 ล้าน
ฮะ ซีดีเหรอ
ยอมยอมยอม
690,000 เว้ย
ไอ้แม็กถ้าเกิดก่อแตก
190,000
ออก 170,000ไอ้ถ้าของแตกนี่ต้องขายทิ้งเลยปะ
ของเลยนะของแตกของแต่ง
ของแต่งถ้าไม่ใช้ก็ขายเลยครับ
แตกของแตก
ของแต่งถ้าไม่ใช้ก็ขายเลยครับ
เออถ้าเราไม่ได้
ไม่ของเกาะแตก
อ๋อเก็บไปเล่นก็ได้
นั่นแหละครับถ้าเราไม่ใช้ก็ขายไปเลยถ้าเราไม่ใช้ก็ขายไปเลย
ซ่อมใช้ด้วยอ่ะขายได้3,000เอง
ฟอร์คูณสองอะยิงผมอะ
แต่ถ้าคุณเล่นเป็นเมื่อไหร่นะไอ้สัส
เออผมก็คิดแบบพี่แหละ ตอนแรกอะผมเล่นไม่เป็นเลย ก็ให้คนนั้นคนนี้สอน แล้วผมก็ตายเอาตายเอา
เราพอเล่นเป็นนะ
ผมก็บ่นว่า
มันมือ
เอออย่าให้กูเล่นเป็นนะไอ้สัตว์ อย่าให้กูรู้มุมอย่าให้กูรู้แมปนะไอ้สัตว์ นี่พอกูรู้ปุ๊บกูแก้แค้นยับเลย ยิงแม่งหมดอ่ะ
เล่นเกมนี้ไปกี่ครั้งแล้ววะรอบนี้ครั้งที่ห้าเทียบเพราะครั้งที่สี่พี่เล่นกับเองล่าสุดก็คือด่านนี้เหมือนกันแล้วพี่ก็ไม่ได้เล่นยาวเลย
คนแบบพี่เลยตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้มันที่ไหนเนี่ย
ไม่ อันนี้ใต้ดินลงรถ นี่เรียกว่าลงรถ
เฮ้ยทำไมไม่เคยมาตรงนี้เลยวะ
มันใครเขาจะมากัน เป็นจุดดัก
อ๋อ
เป็นขอบแมปเลยแหละ
เออใส่ชุดห้าค่อยคล่องตัวหน่อย
ข้างบนไม่เกิดซ้ายไม่เห็น ห้องเหลือง วงเวียนใหญ่ 1 2รู้แค่สองตีอ่ะ
พยาบาลเกิดป่ะพี่
เฮ้ยใครย่องบนหัววะ อ๋อนี่ไง
มีข้างบนมี
ฟอร์ด้วย เซฟเหลือง เหลืองตีหนึ่ง เซฟฟรีตีหนึ่ง วงเวียนใหญ่ตีหนึ่ง สามตีละ เราลงมาเป็นสี่ ลองเซฟหน้าดักนะ ลองมาดัก
ระวังระวังพี่
อยู่เซฟฟรี
เปิดแล้วเปิด safe แล้วเปิด safe แล้ว
มันออกไปข้างหน้า ไม่ออกไปทางกระจิ้งอ่ะ
โอเคโอเคผมดูอยู่พี่ผมดูอยู่
นั่นแหละ ผมระเบิดไล่ให้ไหมเราอยากยิงมัน เราดักยิงมันนะ ตันไป มันออกไปมันออกไป เฮ้ยไม่ออกเหรอ
ไม่เห็นว่ะ
ลนหนึ่งลนหนึ่งลนหนึ่ง
เออออกไปแล้ว ได้ยินเสียงตีนเดียว
ตัวเดียวเหรอ
วงเวียนใหญ่ห้องเหลืองก็มี ไปห้องเหลืองมาห้องเชื่อม
เอ้ยเชื่อมาเชื่อมาเชื่อมา
ไม่ใช่ มันอยู่ข้างในห้องเหลือง
พอป่ะพี่ห้องพอป่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยไม่ห้องเหลืองมา
H4 H4
อุ้ยเหี้ยไม่ตาย
เซนหกเซนหกเซนหกตาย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 หกตายหกตายหมกไปตาย
เมื่อกี้แม่งยังเจ็บเลยเหี้ยแม่งสวนมาเดียวร่วงเลย
สวย
ตายอีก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 
สวยสวยสวย โอ้พี่ต้ากู
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวเก็บของกลับให้
นั่นแหละครับทุกคนผมเองก็ยังยิงไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคนวิ่งไปใส่เขาโดนเขาสวนกลับมาตายเลยแต่ก็ยังโชคดีนะครับทุกคนเพื่อนเราก็เก็บของเราออกมาให้นะครับทุกคน
โอ้เกาหก เกาหกเอสโฟ ป้ายไหนวะ เดินไปดูดิ นี่ศพใครน่ะศพบอส
เดี๋ยวเดินให้เราเดินให้พี่เดี๋ยวเดินให้
เฮ้ยมันดักมันดักมันดัก โอ้เกือบผมเจ็บมากผมเจ็บมาก
เจ็บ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 โทษพี่โทษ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 
ถอยถอยถอยมาถอยมา
ผมเจ็บมากผมเจ็บมาก
ทางไหนซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายประตูซ้ายอ่ะ
ตาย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 
โหเกือบตายก่อแตก
หนึ่งตายสองตายสองตายสอง
สวยสวยยิงมัน
ตายอีกตายตายหมดตายหมดหมดตี้
สวยสวยสวยพี่สวยสวย
สวยสวย ขอให้หมด
เยอะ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 
โอ้โหแม่งดองกันเต็มเลย
เฮ้ยซ้ายมีเสียงนี่ เสียงไหนวะ
ผมดีตัวนะพี่ชาย
โอเคโอเค
แตกแล้วว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเฝ้าก่อนเดี๋ยว
สุบลืมเลย
เฝ้าให้ก่อน
โอ้ยลืมเลย
กูไม่ได้ยิงใครเลยกูโดนยิงวิ่งหนียังมาเลย เปิดประตูอ่ะเฮ้ยมาประตูประตู
เฮ้ย
ตรงไหน
บอดบอด
บอลบอลบอล ครับนะพี่
รีเสร็จยัง
กดปิดประตูเนี่ย ไอ้เหี้ยศพใครเป็นศพใครบ้างวะ
เฮ้ยมันย่อง
ตรงไหนพี่
เฮ้ยย่องอยู่ซ้าย ซ้ายชิดเลย เอาห้องกระจกห้องกระจก
ไปดิ
ตามกำลังทำมัน ตัว
เฮ้ยบนหัวก็มี สองตัว ไปหนึ่งนะ
ขอทิ้ง M4 ก่อน
ซ้ายขวาเลยว่ะ นะครับเล่นซ้ายก่อน
เห็นนะพี่ตอน
ลองขวาห้องกระจกนะ เฮ้ยซ้ายขวาเล่นอยู่
ดูขวา
โอ้ยปืนพับ เอามันดีขวาน่ะหัวสาม
ไหนวะ
ครับพี่
ทางขวา
เฮ้ยมันมีตัว
ขอเยอะปะ
ระเบิดมา
โอ้โห
โอ้ดาวปิดประตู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  โอ้ออฟมา
เฮ้ย
รอด
เรียบร้อย
เฮ้ยแม่งซ้ำเพื่อนวะ
โอ้น่าจะปิดประตูก่อน เออลืมเลย
ให้แล้วผมโดนยิงเข้าหน้ากากนะ ปืนพับเฉยเลย กดสวิตช์ออกก็ได้พี่ตา มาละแม่ข้างล่างข้างล่างข้างบนไม่มีประตู
ด้านบน
ข้างล่างข้างล่างพี่
ตรงกลางแหละ
อะไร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 
กดสวิตช์ตรงไหนวะ
แล้วตรงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างต้องลงไปอีก โอ้ถ่ายโง่ๆ
ขวามือพี่อ่ะเออเนี่ย
กำลังจะอิ่มอยู่แล้ว กินแค่ปวดด้วยพี่ ต้องกินตลอดเวลา ถ้าปืนผมพับประตูเฉยเลย
เสียงตีนวะ
เออมันเหลือสองตัวแล้ว
อยู่ทางซ้ายพี่แหละ เออมันย่องมา
เอ้ย มันย่องมาพี่มันย่องมา
เดี๋ยวฟังให้ หน้าประตูเลยหน้าประตูเลย เล็งไว้เล็งไว้ ข้างล่างหรือข้างบนวะ ระวังข้างล่างด้วย
แน่ใจว่ะระวังข้างล่างด้วยนะพี่
เฮ้ยพี่ลองเลิกย่องดิพี่ต้า อ๋อเสียงพี่ต้าย่อง เก็บของให้พี่ไป
ล่าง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 
เฮ้ยข้างล่างมา ตรงบันไดพี่เลย
บันไดบันไดบันได
เห็นขึ้นขาวๆปะ
อ่า
พี่เช็คซ้าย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 เออนี่เนี่ยพี่ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
เออนี่แหละมาเสียง เนี่ยตีมันโผล่พี่ สวย
ไหนซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ลองขวามาลองขวามา
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ไม่ใช่พี่เล่นเล่นข้างบนไว้เล่นข้างบนไว้
ไม่มันปลาข้างนอกปลาข้างนอก เออประตูนี่แหละ
เป็นเสียงตีนอะ
ไม่มันอยู่ข้างนอก ข้างนอกทางซ้ายอะยาวๆ
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะ
ตัวยิงเข้าหน้ากากตาย
เอาละครับทุกคนสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดสำหรับผมก็คือการที่เราต้องออกนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เหลือผมแค่คนเดียวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเราตายหมดแล้วแล้วสิ่งที่ผมตื่นเต้นก็คือเนี่ยเรากลัวจะโดนดักนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกนะครับทุกคนมือไม้สั่นไปหมดแล้ว ของก็เต็มกระเป๋าอีก
ห้องที่เรายิงนะพี่
ไม่ใช่ตรงที่เรายิงคนตายอ่ะ
ใช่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  พี่ออกไปพลิกซ้ายเจอเลยนะ
เนี่ยเลยเห็นแล้วเห็นแล้วรอยตีน
เนี่ยประตูซ้ายเนี่ย
พลิกซ้ายเจอเลยพี่
เออเนี่ยพี่พีกซ้ายไปพี่เจอเลย ซ้าย
อีกนะ ซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายมีอย่าระวังระวังระวังพี่ระวัง
อุ้ย
โอ้ยโอ้โหสองตัว
สัตว์เอ้ย เออ
โอ้ผมพลาดยังโง่ๆเลยไม่งั้นเราอิ่มละ
โอ้ไม่ต่างกันเลยพี่พลาดแบบพลาดโง่ๆเลย
เพื่อนบอกซ้ายกูไปมองขวา
ต้องเรียนรู้แบบ ไปเรื่อย
นั่นแหละครับทุกคนสุดท้ายผมก็ไม่รอดแล้วทุกคนคือมันตื่นเต้นอะเพื่อนเราบอกซ้ายแต่เราก็ไปหันขวาอีก
มันยิงผมแป๊บเดียวตายเลย
เฮ้ยสโคปใส่โคตรตำรวจเลยกู
สโคปพี่ยังกัง สามเหลี่ยม โอ้พี่ยังกัง สามเหลี่ยม เฮ้ยสิงโตเอ้า อย่างงี้ด้วยเฮ้ยสิงโตเอ้าเอาดีอย่างงี้ด้วย
เอาดิ
เอาดี ของแพงไงของแดงไง 400,000อะ
สิงโตนี่คืออะไรอ่ะ
ของแพงไงของแดงไง400,000เออ
โอ้โห400,000เลยเหรอ มูงี้น่าเก็บติ๊บมาแบบนี้
สิงโตตั้งอยู่
<laughs> อยากเล่นอยากเล่น
สิงโตตั้งอยู่ เคยได้สิงโตห้องนี้ เพราะกู ใช่ใช่ของแดงคือของแพง
ไม่พีเซอร์
ออกยากอะของแดงคือของแพง นั่งอยู่ขวาผมเนี่ย
ไม่ใช่บอทนี่หว่า
นั่งอยู่ขวาผมเนี่ย
ขวาเอง
รถบอดยิง รถบอดยิง ใครเปิดเซฟฟรีวะ
ไหนไหนไหนตรงไหน
ขึ้นไปเปิดได้ไงวะ ใช่ขวาขวาเยอะเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะทางขวา
ใช่ขวาขวา เดี๋ยวเชียร์บอลให้
เฮ้ย
เชียร์บอลให้
ตายหนึ่งไม่รู้บอทวะ
คน ไม่มีสองสามตัว
โล่งโล่งโล่งตรงนี้โล่ง
ไม่จะในห้องสองสามตัว ไม่จะในห้อง อ้าวบอทเหรอ คนเนี่ย อ้าวบอทเหรอ คนแต่งตัวเป็นบอท
บอทวะ
มาตามมามันเปิดเซฟฟรีข้างบน มาตามมามันเปิดเซฟเสียงกระโดด เฮ้ยปั๊มยาอยู่ในห้องนี้เสียงกระโดด เฮ้ยปั๊มยาอยู่ในห้องนี้
เองรู้ได้ไงวะ
ตาย ใช่เสียง
อ๋อเสียงเหรอ
เฮ้ยหลังมาคน โอ้เขาหัวตายเลย
ตรงไหนวะ
เขาหน้าตายเลย ตรงขวาเนี่ยมันอ้อมหลังมาโอ้ยิงเข้าหน้ากาก
เองตายตรงไหนวะ
ไม่
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละมาแล้วพี่ขวา มันเล็งอยู่น่ะ เออ โอ้อะไรวะเอวีดีเข้าหัวเม็ดเดียว ยังอยู่บนหัวพี่ตัวหนึ่ง ชั้นสอง ยังอยู่บนหัวพี่ตัวหนึ่ง ชั้นสอง ถามจริง ยิงเข้าหน้า ถามจริง ยิงเข้าหน้า
เฮ้ยลูกค้าก็ตาย
ให้เดินยิงยากอ่ะ เออ ถ้าพาฟาร์มอ่ะ ออกเป็นล้านคุ้มกว่าถ้าพาฟาร์มอ่ะ ออกเป็นล้านคุ้มกว่า ใช่
ออกไปตรงเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ออกไปเลี้ยวขวานะ ยิงพี่อ่ะ โอ้ ยิงพี่อ่ะ ขวาขวา เออเนี่ยแหละเฮ้ยหลังยิงมา
ไหนวะไหนวะ
ว่าแล้วมีคนยิงจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยหลัง
แอบกันไกลไป โอ้เราโดนหน้า พี่กลับเข้ามาไม่ใช่เหรอโอ้เราโดนหน้า
เฮ้ย
พี่กลับเก็บกาก
พี่กลับมาแล้วนะเว้ย
เกมกาก
ขอดู replay ก่อนดิ
เน็ตมันปิงเลย
พี่โยกตัวกลับมาแล้วนะพี่ใช้ Wi-Fi นะเว้ย
เน็ตมันปิงเลย
อ๋อแม่งดักกูตั้งแต่หน้าห้องเลยนี่หว่า
อ๋อมันยิงเข้าหน้าผมเฉยเลย อ๋อมันยิงเข้าหน้าผมเฉยเลย
เฮ้ยเน็ตมัน ping ไอ้เหี้ย พี่ดูแล้วตัวพี่ยกกลับมาตั้งนานแล้วนะกระสุนมันไหลตามมา นั่นแหละครับทุกคนด่านทีวีมันค่อนข้างเล่นยากเลยนะทุกคนคือเราพลาดนิดนึงเนี่ยคือตายเลยใครที่อยากจะเล่นด่านทีวีก็ลองศึกษา map ดูดีๆก่อนนะครับทุกคนคือมันต้องชำนาญพอสมควรเพราะว่าเราจะเลี้ยวโค้งซ้ายโค้งขวาที่ไหนเนี่ยมันมีดักอยู่ทุกมุมจริงๆส่วนผมอะมันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอกครับทุกคนคือผมก็มาหาประสบการณ์นะครับถ้าถามว่าเสียดายของไหมมันก็ไม่ได้เสียดายมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคือบางทีเรายังเล่นยังไม่คุ้มคือแบบ
ใช่
เรายังอยากยิงคนต่อนะครับทุกคนถ้าใครอยากลองก็ไปลองได้นะครับทุกคนคือ map เนี่ยถ้าเราเคลียร์พื้นที่เสร็จเนี่ยหรือว่าเราเคลียร์คนหมดเนี่ยเราเดินช้อปปิ้งสบายเลยนะครับทุกคนตาหนึ่งก็ออก400,000 500,000เจอของดีหน่อยก็ออกเป็นล้านนะ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนคลิปหน้าเราจะไปโผล่กันที่ map ไหนก็ไว้เราติดตามชมกันได้เลยนะครับโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ